ฟดละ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  เป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้อง ฟดละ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 เลย พุ้นละ ไอทวนๆ ขึ้นมาครับ หอม เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง นี่ครับผม หอมห่วยๆ นะครับ แกงบักอึใส่หมูสามชั้นนะครับ หอมๆ แซ่บๆ ครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนะครับ กะสิพามาเข้าครัวเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเป็นเมนู แกงฟักทองนะครับ ใส่หมูสามชั้นนะครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นแกงบักอึนี่แหละครับพี่น้อง สูตรแซ่บๆ ครับ ใส่หมูสามชั้นนะครับ น้ำปลาร้านัวๆ เหมือนเดิมนะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเครื่องปรุงมีหยังแน่นะครับ วัตถุดิบเฮานะครับ หลักๆ เลยก็สิมีเป็นเนี่ยครับ ฟักทองนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับผม หรือบักอึเฮานี่แหละครับพี่น้องนะครับ บักอึนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆ ไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับผม หั่นไว้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับผม ช่วงนี้เมนูหมูขายดีพี่น้อง แซ่บๆ นำกันคือเก่าด้วยครับ จวดๆ ครับผม ส่วนเครื่องเทศเครื่องแกงนะครับ ก็จะมีเป็นตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ พริกนะครับ พริกแห้ง พริกสดนะครับ ผสมกันนะครับ กระเทียมแล้วก็หอมหัวแดงนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ใบแมงลักหรือว่าใบอีตู่นะครับ ใบอีตู่บ้านเฮาครับพี่น้อง หอมๆ แซ่บๆ ครับ ขาดบ่ได้ครับ ของอีสานบ้านเฮานะครับผม แล้วก็สิเป็นหอมนะครับ หั่นไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผงชูรสนะครับ ผงนัว เกลือ รสดี น้ำปลา แล้วก็ขาดไม่ได้นี่ครับผม น้ำปลาร้านัวๆ นะครับ ขาดบ่ได้ครับ ขาดปลาร้าเหมือนขาดใจ ว่าซั่นเด้พี่น้อง ไปครับ ต่อครับ จวดๆ เริ่มต้นลุยกันเลย ตำเครื่องแกงก่อนพี่น้องนะครับ มีพริกนะครับ หอม กระเทียม แล้วก็ตะไคร้นะครับ หว่านลงมาพี่น้อง หว่านลงมานะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับ ไปครับ จวดๆ ตำเครื่องแกงแล้วนำมาใส่หม้อต้ม จวดพี่น้อง หว่านลงไปครับผม เหมือนเดิมนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่หมูลงมาพี่น้อง จวดจวดครับผม เอาหมูลงมาเลยนะครับ หลังจากใส่หมูแล้วปรุงรส ใส่รสดีนะครับ รสดีก็ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ประมาณนี้ ใส่ลงไป ตามด้วยผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือก็ปลายช้อนนิดนึงนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ น้ำปลานิดนึง ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ไปปลายช้อนครับ ใส่ลงไปนะครับ ทีเด็ดนะครับ ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้านะครับ ใส่เท่าไหร่คะ น้ำปลาร้า
2 ช้อน
นะครับ นี่ครับ 1 ช้อน ใส่ประมาณ 2 ช้อนพี่น้อง นัวๆครับ ได้หอมครับ สูตรอีสานบ้านเฮาครับ ขาดบ่ได้ครับปลาร้า หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม จวดๆครับพี่น้อง ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ สักพักนะครับ ให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดนะครับ ครับผม พอน้ำเดือดแล้วนะครับ หมู เครื่องเทศต่างๆ ก็เข้ากันหมดแล้ว สุกแล้ว พอน้ำเดือดหมูสุกแล้วใส่ฟักทองลงไปนะครับผม นี่ครับ ใส่บักอึลงไปพี่น้อง หอมๆแซ่บๆนำกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง น้ำก็เป็นน้ำคลุกเครื่องแกงที่เราทิ้ง ตำไว้นี่แหละครับ เติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาไว้ให้น้ำเดือด ให้ฟักทองสุกนะครับ จวดๆพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ หลังจากต้มไว้สักพักแล้วพี่น้อง บัดทีนี้ก็สิมาเบิ่งกันครับ นะครับ น้ำเดือดไปนะครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง บัดทีนี้น้ำก็คือเดือดเรียบร้อยแล้วครับ บักอึก็น่าสิสุกแล้วนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่หอม ใส่ผักอีตู่ลงไปนะครับ นี่พี่น้อง หว่านลงไปครับ จวดจวดนะครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะครับ ไป บัดทีนี้พี่น้องไปกินนำกันครับ แซ่บๆนำกันพี่น้อง จวดๆครับผม ฟดละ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  เป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้อง ฟดละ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 เลย พุ้นละ ไอทวนๆขึ้นมาครับ หอม เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง นี่ครับผม หอมห่วยๆนะครับ แกงบักอึใส่หมูสามชั้นนะครับ หอมๆแซ่บๆครับผม หอมห่วยๆ น้ำปลาร้านัวๆ เด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักครับผม สูตรนี้สูตรบ้านๆ นะครับพี่น้อง สูตรบ้านเฮาเฮ็ดกินเองง่ายๆ ได้เลยเด้อครับ เฮ็ดบ่ยุ่งยากเลยครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องยูทูบพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งให้แหน่เด้อครับ กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม พ่อจ๋าแม่จ๋ากดให้หน่อยนะจ๊ะ พูดแล้วครับผม เจอกัน EP ต่อๆ ไปเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ